ปอนเสิร์ฟบ้างครับ ปอนเสิร์ฟมาโอ้เสี่ยนกรับมีลุ้นครับยังอยู่ เอาเปิดได้ครับเจ้าปอนทำไงระเบิดหรือเปล่าโอ้โหสวยงามครับ แต่ฟังครับ อ๋อโอเคครับ ผมคนละสองครับเขาร้องนะครับ เสี่ยนกยกมาอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับอื ยังอยู่ครับยังล็อก เสี่ยนกเสิร์ฟไปจ่าแฮกเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ จ่าแฮกเสิร์ฟมาเสี่ยนกเปิดได้ครับยกอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับโอ้โห เตะหนักหน่วงมากครับเจ้ากล้องครับ
พี่ก็สองร้อยกว่าเหมือนกัน
เสี่ยนกเสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดสวยครับยกมาอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับโอ้โห จ่าแฮกเสิร์ฟมา ลูกออกครับนิดเดียวครับ แปดต่อสิบครับ ครูก้องเสิร์ฟ จ่าแฮกรับซ้ายสบายครับลูกนี้ก็ระเบิดดีครับโอ้ สวยงามครับ ต่อแปดครับ จ่าแฮกเสิร์ฟหยอดมาเสี่ยนกเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหเอายังอยู่ครับ จ่าแฮกโด่งหยอดโอ้โห เตะไม่ตายครับไปโดนขาจ่าแฮกพอดีครับ แต่ดวงครับถือว่าดวงจริงๆครับ จ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จ่าแฮกเสิร์ฟมาเอาเสี่ยนกเปิดไม่ดีครับเจ้ากองลากเองครับเตะไกลแล้วครับโอ้โหกดใส่เน็ตครับ สิบสองต่อแปดครับจ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จ่าแฮกหยอดมาเสี่ยนกเปิดหลังเท้าได้ครับยกไปอย่างนี้เจ้ากล้องโอ้โห แหมเจ้ากล้อง แปดต่อสิบสองครับเสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาเจ้าปอนโอ้โหเจ้าปอนแตกเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ชนะพี่เจ้า ฝั่งนู้นชนะพี่ได้สองร้อย
เสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มเก้าต่อสิบสองครับเสี่ยนกเสิร์ฟมา พลิกเน็ตออกครับ
จบเกมไหม
จ่าแฮก เสิร์ฟมาเสี่ยนกเปิดได้ครับ ยกสวยงามครับอย่างนี้ระเบิดครับ แต่เจ้าเตยก็มายืนให้กำลังใจทางด้านน้องครับ เก้าต่อสิบสองครับเสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสี่ยนกเสิร์ฟไปเอาแล้วครับเข้าช่องกลางสวยงามครับ นกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ สิบต่อสิบสองครับ สกอร์ไม่ห่างครับ เสี่ยนกเสิร์ฟไปไหนยอดจ่ายแฮกวางได้ครับเจ้าปอนเสียแล้วครับ เอาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ถ้าได้แต้มนี้ได้เฮกันแน่ๆนะครับ เสี่ยนกเสิร์ฟเสิร์ฟไปครับจ่ายให้เปิดซ้ายสวยงามครับยกมาอย่างนี้ โอ้โห เสี่ยนกเกือบเกี่ยวได้ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับหยอดมาโอ้ต้องเปิดสบายอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับโอ้โห ลูกป้อมเตะฉีกได้สวยงามครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสี่ยนกเสิร์ฟ โอ้โหเกือบพลิกเน็ตครับนิดเดียวครับ จ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสิบสองสิบเอ็ด จ่าแฮกเสิร์ฟไปลูกออกไปเยอะครับ เสี่ยนกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองเสี่ยนก เสิร์ฟไปจ่าแฮกโอ้ เอาแล้วครับบุรีรัมย์มีเฮแล้วครับ เอาแล้วครับเสี่ยนก
ลูกเดียวเกมครับ
จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ มาชมกันครับ เสี่ยนกเสิร์ฟ สิบสองเท่า เสี่ยนกเสียบหยอดที่เดิมจ่ายให้เปิดซ้ายได้สวยครับ ยกมาอย่างนี้ ยังล็อกไว้ได้ครับ เจ้าเตยเข้าไปประกบจ่ายแฮกแล้วครับ ลูกเดียวเกมครับสิบสองเท่าครับ จ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ จ่าแฮกเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟมา
โอ้ยเกมว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย โค้ชฟุกไงเป็นยังไงถามหน่อย คือยังไง
เกือบตายโดนโดนเสิร์ฟแดกเหมือนกันโดนเสิร์ฟแดกทั้งคู่
ไอ้ไอ้ตอนแรก โอเคนะครับเดี๋ยวตัดตัดจบกันนะครับ